3 2
ตอนนี้ค่ะอาจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของรถกระบะไฟฟ้า 100% Riddara RD6 นั่นเองค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในตัวรถกันค่ะ ตามกันมาดูด้านในได้เลยค่ะ นี่ค่ะกับตัวกระบะไฟฟ้า Riddara RD6 ค่ะ คันนี้ค่ะจะมาพร้อมกับหน้าจอ แสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 10 นิ้วนั่นเองเป็นหน้าจอยาวแล้วเราก็สามารถดูได้สะดวกสบายเลย ตรงนี้เป็นจอสีดิจิตอลด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาเราทำการปรับโหมดค่ะ ตัวโหมดเนี่ยเราก็สามารถเลือกปรับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนบริเวณด้านบนที่มีแจ้งเตือน อุณหภูมินั่นเองค่ะ มี Eco มี Wedding ใช่ไหม มี Off Road มี Mud มี Sand ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ทั้ง 7 โหมดค่ะ โหมดสปอร์ต โหมด Comfort โหมด Eco ถ้าเราต้องการขับขี่ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด Comfort นั่นเอง นี่ นอกจากนี้เราทำอะไรได้บ้างก็สามารถดูการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียง เราก็สามารถดูได้ใช้งานการใช้งานจากตัวพวงมาลัยได้เลยนี่นะคะเป็นหน้าจอ 10 นิ้วที่ถือว่าก็มีตำแหน่งบอก หมดเลย แล้วก็ดูมองเห็นได้ชัดสะดวกด้วย ด้านบนก็จะเป็นบอกเวลานั่นเองค่ะ ก็จะมีกระแสไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้า เพราะว่าตอนนี้ที่อาจิถ่ายทำอยู่ค่ะ มันก็จะบอกตัวเปอร์เซ็นต์นั่นเองกำลังชาร์จแบตอยู่นั่นเองค่ะ เวลาเหลืออีกกี่เท่า เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ กระแสไฟฟ้าที่ได้รับเท่าไหร่ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง มากันต่อที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่ม multifunction การใช้งานค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วย ตัวนี้ ในตัว Riddara RD6 ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีโหมด ของตัวเครื่องการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น FM AM แต่ถ้าเป็นหน้าตัวนี้นะ ที่มีตัว ด้านข้างด้านหลังตรงนี้นี่ที่เป็นเหมือนกับ 2 ลูกกลมๆ แล้วก็มีทางด้านในตรงนี้มันจะเป็นการดู นี่ด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นการเข้าหน้า FM การเข้าหน้าเมนู แล้วก็เลือกดูได้เลยว่าเราอยากจะใช้งานตัวไหนก็สามารถดูได้ค่ะก็จะมีแรงดันลมยางให้ นี่เปิดปุ๊บแบบนี้มีระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ รับสายวางสายปุ่มเดียวกันเลยนะ มีสีเขียวสีแดงตรงนี้ มีระบบให้เราเลือกที่จะใช้งานของฝั่งติด ขับตามคันข้างหน้า เว้นระยะห่าง ตรงนี้ก็สามารถเซตการตั้งค่าการใช้งานได้ limit ของการใช้งาน คือถ้าเป็นโหมดของด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะต้องขับก่อนนะ ขับออกไปก่อนนะ เราถึงจะตั้งค่าการใช้งานตรงด้านนี้ได้ค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัยอยู่ฝั่งด้านล่าง ตรงนี้เราจะเห็นเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัยนี่ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นไฟส่องสว่างในการใช้งานแล้วก็ไฟเลี้ยวนั่นเอง ไปกันต่อค่ะ กับตัวหน้าจอกลางค่ะ หน้าจอกลาง ในตัว Riddara RD6 ที่ให้มาค่ะ จะเป็นหน้าจอกลางขนาด 14 นิ้วนี่ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 14 นิ้ว ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้ก็มีหลากหลายอย่างเลยตั้งแต่อันแรกเลยกล้อง 360 องศา จริงๆแล้วกล้อง 540 องศานะ เพราะว่าเวลาเราขับขี่ไปเจอระดับน้ำหรือว่าเจออะไรที่อยู่ใต้ท้องรถตรงนี้เขาจะมีระบบเซ็นเซอร์จับ แล้วก็จะฉายขึ้นมาที่หน้าจอกลางของเรานั่นเอง ตรงนี้ก็ 360 องศา ถ้าใช้เป็นโหมด 3D ตรงนี้ค่ะ โหมด 3D ตรงนี้นะคะ นี่ มุมมองทิศทางการใช้งานด้านหน้าด้านหลัง มุมมองด้านซ้ายด้านขวาก็มีให้เราเลือกดูเหมือนกัน จากฝั่งของด้านหลังนั่นเอง ยังไม่หมดเสียงสามารถตั้งค่าการใช้งานได้ ระบบเสียงสูงกลางต่ำแล้วก็ปิด สามารถปิดได้เลย กดเข้าที่รูปบ้านค่ะ เข้าที่หน้าแอปพลิเคชันของเราได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีบอกว่าตำแหน่งตัวชาร์จนี่ตรงนี้ชาร์จอยู่ ด้านหลังกระบะ ฝาท้ายกระบะ ตรงนี้เวลาเราเปิด มันก็จะมีให้เราเลือกเปิด ตรงนี้ก็จะเป็นการชาร์จไฟในตัวรถค่ะ ก็จะเป็นพลังงานนั่นเองเดี๋ยวจะมีแผงพลังงานขึ้นให้ ไปต่อ นี่ก็จะมีโหมดแคมปิ้งให้เราเลือกใช้ เริ่มตั้งค่าแคมปิ้ง ถ้ากดออก แล้วก็เลื่อนขึ้นมาได้เลย กดที่รูปบ้านได้เลยค่ะ มันจะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งที่เราต้องได้ใช้แน่นอน กับตัวการนอนราบนั่นเอง การนอนราบใช้ยังไง เดี๋ยวอาจีขออนุญาตดูให้ ก็เลื่อนเลยค่ะ มันก็จะมีตัวแอปฟังก์ชันให้เราเลื่อนแบบนี้เข้าไปที่รูปตัวรถ การควบคุม การขับขี่ การขับขี่ก็จะมีโหมดประหยัด โหมดสบาย โหมดกีฬาพื้นทรายโคลน ออฟโรด ลุยน้ำนี่ก็มีให้เลือกลุยน้ำได้ด้วย เขาสามารถลุยน้ำได้ถึง 815 มิลลิเมตรเลย ก็ใช้งานถือว่าสะดวกสบายต่อรถกระบะไฟฟ้ามากๆเลยค่ะ พลังงานผู้ช่วยขับขี่นี่รักษารถให้อยู่ในช่องเดินรถ รักษารถให้ ใช้งาน มีระบบป้องกันต่างๆให้ ไม่ว่าจะเป็นเตือนก่อนการชนด้านหน้า รักษารถให้อยู่ในเลน เตือนเมื่อรถออกนอกเลนมีให้หมดเลย นี่ในตัวฟังก์ชันขับเคลื่อน4ล้อ นี่ค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกตั้งค่าการใช้งานไฟส่องสว่างต่างๆ ผู้ช่วยอื่นๆ ระบบ อันนี้ก็สามารถเปิดดูการตั้งค่าการใช้งานก่อนที่เราจะเลือกใช้ได้เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบาย ลงมาทางฝั่งด้านล่างกันค่ะ กับระบบปรับอากาศ ตัวนี้จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติ สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ทุกคน โดยการที่เราใช้ตัวฟังก์ชันของปุ่มด้านล่างก็ได้ หรือจะใช้จากฝั่งของด้านบนก็ได้ นี่ค่ะ เข้ามาที่รถของฉันแล้วเราก็กดเข้าไปที่อุณหภูมิ เราก็สามารถปรับได้ ตรงนี้ที่นั่งเครื่องปรับอากาศเราสามารถเปิดได้นะ ตัวเบาะนั่นเอง ตัวเบาะตัวนี้สามารถปรับให้ตัวเบาะเปิดพัดลมทำความเย็นได้ เหมือนระบายอากาศความร้อนจากด้านนอกที่เราจอดกลางแจ้งนั่นเอง ถ้าปิดแล้วก็กดปิดได้เลย เครื่องปรับอากาศที่นั่งแถวหลัง แถวหลังก็มีให้เหมือนกันนี่ค่ะ ก็เปิดปิดการใช้งานได้เลย แล้วก็ฝั่งทางด้านขวาเนี่ยที่นอนราบ ถ้าเรากดตอนนี้ตรงนี้จะนอนราบให้เราเลย แต่ต้องไม่มีผู้โดยสารอยู่ทางด้านใน ลองระบบนี้กันไหม ลองใช่ไหมคะ ได้เลย นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นค่ะ แต่ อาจิก็จะโดนค้ำไว้นิดนึง นี่ทุกคน เพราะว่าเรามีผู้โดยสารหรือว่าคนนั่งอยู่เนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือน แต่ถ้าเรากดยืนยันปุ๊บ ตัวเบาะก็จะลงให้ อันนี้เฉพาะ ในการถ่ายทำให้ดูนะคะ แนะนำว่าให้ออกจากตัวรถแล้วกด แล้วค่อยก้าวขึ้นมาค่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายนะ ฟึบ ตะแคงไม่ได้ <laughs> เพราะติดขา นอนในกระบะได้แล้วที่แบบว่านอนแบบเรียบเลย เพราะหัวหมอนตรงเนี้ยเขาชิดกับตัวเบาะผู้โดยสารแถวที่2ห้องโดยสารเขาทำให้ตรงด้านนี้กว้างมาก แล้วเวลาเราจะแคมปิ้งเราสามารถนั่งตรงนั้นแล้วพิงขามาได้ด้วยอันนี้ก็จะสะดวกสบายด้วย เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ เราจะต้องทำให้ดู อึบ <coughs> โอ้ย อึบ อึบ นี่ทุกคน นั่งแบบนี้ พิงขามาได้แบบนี้เลย หรือเราจะเอาหัวหมอนออกก่อนก็ได้นะ สามารถเอาหัวหมอนออกก่อนได้ แล้วก็สามารถนั่งได้แบบนี้เลย เราก็จะนั่งทำงานนั่งแคมปิ้งทำได้หมดเลย ถือว่าใช้กระบะได้คุ้มด้วย บรรทุกของด้านหลังและยังสามารถนั่งด้านในนอนด้านในได้สะดวกสบาย โดยที่เราสามารถเปิดแอร์ได้ทั้งวันเลย นี่ โอ้โห ขออภัยค่ะทุกคน อาจจะใช้เกรงแขนไปนิดนึง อึบ มาอึบ ลงมาด้านนี้ แล้วเราก็จะกลับค่ะ เขาไปที่เดิม โหมดออกจากเตียงทำยังไง ก็กดออกได้เลย แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายสะดวก <laughs> เมื่อกี้อาจจะ ก้าวเข้ามายากนิดนึง แขนหลุดแล้วทีนี้ทุกคน อึบมากันต่อค่ะ ฟังสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาให้ค่ะ ก็นี่ไม่ว่าจะเป็น USB Type C ค่ะ 65 วัตต์ แล้วก็ USB ตัว USB มี Type C แล้วก็ USB และก็ที่สำคัญเลย ตัวแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สาย 50 วัตต์ มีมาให้ด้วย ก็สะดวกสบายต่อการใช้งาน อันนี้อาจีลองวางโทรศัพท์ ลองวางสมาร์ทโฟนแล้ว มันขึ้นเร็วมากเลย เมื่อกี้อยู่ที่ 65% ตอนนี้ขึ้นมาที่ 78% แล้ว ถือว่าให้มาเร็วเหมือนกัน แบบว่าเผื่อเรารีบใช้งานรีบทำงาน เราก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลย นี่ถือว่าโอเคเลย เกียร์ค่ะ มาดูที่เกียร์กันบ้าง เป็นรถกระบะไฟฟ้าที่เกียร์ก็ทำออกมาล้ำเหมือนกันนะ นี่ ใครเคยดูก้องไหม ก้องตัว การ์ตูนที่เป็นไดโนเสาร์ อันเนี้ยเหมือนกันเลยนะหน้าตาเขาคล้ายกันเลย แล้วก็จะมีตัวฟอนต์ที่เป็น RND ค่ะ ด้านในตัวนี้สอดนิ้วได้ เวลาเราใช้งานเราก็สามารถสอดนิ้วได้ จับอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะจับแบบนี้ก็ได้ คือมันทำได้หมดเลย นี่ ถือว่าโอเค มันก็ดูล้ำทันสมัยขึ้นมาค่ะ การจอด parking ก็จอดกดตรงนี้ได้เลย เบรกมือไฟฟ้า มีมาให้ค่ะ ตัวช่วยลงทางลาดชัน ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ การชาร์จไฟ ตัวนี้ก็จะมีให้เราได้ดู ออโต้โฮ อันนี้เราสามารถเปิดได้เลย แต่กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยและปิดล็อกประตูด้วย เขาก็จะมีให้ใช้งานเหมือนกัน โหมดการขับขี่ 7 โหมด ดูได้จากด้านนี้เลยค่ะ ตัวหน้าจอเลย โหมดประหยัด โหมดสบาย โหมดกีฬา หรือโหมดสปอร์ตนั่นเอง โหมดพื้นทรายค่ะ เขาก็จะมีขึ้นให้ว่าปิดระบบ ESC ตัวนี้ก็ป้องกัน โคลนนี่ค่ะ โคลนก็จะเป็นผิวทางขรุขระออฟโรดเหมือนกัน การไต่หญ้า การใช้งาน การลุยน้ำนี่ค่ะ ใครทุกคนอาจจะเคยเห็นที่เขาออกในกลุ่มในข่าวมาบ้างแล้ว ที่เขาเอาไปลุยน้ำช่วยผู้ประสบภัยที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง ก็ใช้งานได้สะดวก มีช่องวางขวดน้ำให้ค่ะ หน้าตากุญแจเราถึงขั้นจะต้องถอดถุง ตัวใส่ให้ดูเลย หน้าตากุญแจจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าลิดดาร่า ตัวนี้มีอะไรบ้างก็เปิดกระบะท้าย โดยใช้เป็นแบบปุ่มกด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก ตัวปลดล็อกแล้วก็สัญญาณหาตัวรถนั่นเอง ปิดเก็บไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ที่เท้าแขน ภายในตัวนี้จะเป็นสีดำเขียวนะทุกคน ภายในที่อาจิพาทุกคนมารับชม กดด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะเปิด เป็นปีกออกมาสองข้างแบบนี้ ก็หุย ต้องส่องแล้วล่ะ เพราะว่ากล่องเก็บของเขาใหญ่มาก แล้วไม่ใช่แค่เห็นแค่ตรงนี้ สอดมือเข้าไปข้างในได้ทุกคน ตรงนี้มีอีก บริเวณด้านนี้มีอีก สามารถใส่กระเป๋าได้ ใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้เลย ด้านในถือว่าเป็นกล่องเก็บของที่คิดมาดีเหมือนกันนะ เพราะว่าใครที่มีของที่ต้องไว้ใช้ในรถเยอะๆสามารถเก็บด้านในตรงนี้สะดวกเลย เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ หัวหมอนเป็นหนัง มีตัวฟอนต์ลิดดาร่าแล้วก็รูระบายอากาศค่ะ ปีกด้านข้าง และสีภายในที่พาดูวันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดสีเขียว มีเดินด้ายที่เป็นสีทอง ตัวนี้เบาะที่ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย สามารถปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการได้เลย นี่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ และนอกจากนี้ตัวเบาะเนี่ยยังสามารถปรับอากาศที่พาทุกคนปรับดูได้และได้ทั้งข้างหลังได้ทั้งข้างหน้าด้วย ฝั่งด้านหน้าค่ะ ของผู้โดยสารตรงนี้ เป็นหนังนะ วัสดุที่เขาทำมาด้านบน วิด้านบนเคาะไปแล้วมันนิ่มๆอ่ะทุกคน วัสดุไม่ใช่แบบว่าเคาะไปแล้วมันจะได้เสียงกองกองนะ แต่อันเนี้ยคือดีดูรู้สึกแล้วว่าแน่นอาจิว่ามันโอเค อันเนี้ยแล้วก็จะมีทางฝั่งด้านนี้ที่เป็นหนังสีเขียว มีระหว่างการตกแต่งค่ะ ช่องปรับอากาศ ยาวมาจนถึงตรงกลาง มีตัวตัดด้านสีเงินด้านใน กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ นี่ ปุ่มกดด้านนี้นะคะ เขาทำแยกออกมาเลย ฟึบ ก็ถือว่าเขาทำออกมาให้มันดูโล่งจากตรงบริเวณด้านในตัวกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ ฝั่งด้านบนกันนะคะ มาดูกันด้วยจากฝั่งด้านบน ที่บังแดดเขาให้กระจกมาให้เราได้ใช้งานทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทางฝั่งด้านคนขับด้วย ตัวนี้ กระจก ให้มาเป็นแนวนอนสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ ถือว่าใช้งานได้แบบว่าดูทิศทางดูมุมมองได้กว้างเหมือนกัน สายแคมปิ้งไม่พลาดแน่นอน ห้องโดยสารกว้าง การใช้งานไฟส่องสว่างเป็น LED เต็ม แบบนี้เลย มีดวงใหญ่เหมือนกันนะ กระจกมองหลังค่ะ ตัวนี้จะมีการใช้ตัวซิลิโคนครอบขอบเผื่อป้องกันการบาดของตัวกระจกด้วย นี่ดันขึ้นดันลง อันนี้ก็มองทิศทางด้านหลังก็ชัดเจน ใช้งานได้สะดวกค่ะ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ทั้งหมด 6 ตำแหน่งค่ะลำโพงถ้าเป็นในตัวขับเคลื่อน4ล้อ หรือว่าตัวท็อปสุดที่อาจิพานั่งอยู่ตรงในขณะนี้จะมีทั้งหมด 8 ตำแหน่งทุกคนก็ถือว่าใช้เครื่องเสียง entertain เราสำหรับการเข้าแคมปิ้งได้อีกด้วย ก็ถือว่าสะดวกเหมือนกันค่ะ กับการใช้งาน ระบบความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงเลยมีมาให้ครบเลย ตัวกล้อง 360 องศา ระบบต่างๆ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่งอย่างที่บอกไปค่ะไปแล้วเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมด้านหน้าตัวรถด้านด้วย เพราะว่าทางฝั่งของด้านหน้าตัวรถเนี่ยไม่ใช่แค่การขับขี่หรือว่าระยะทางต่อการชาร์จแรงม้า มันยังมีทางฝั่งของการเก็บสัมภาระด้านหน้า ตรงฝากระโปรงด้านหน้าอีกด้วยนั่นเอง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ กับ Ridala RD6 นั่นเองค่ะ